สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหาสายันหน่อยครับผม เดี๋ยว แวะไปหาสายันเดี๋ยวซื้อของไปฝากสักหน่อยครับ ไหนแม่ค้าไปไหนเนาะแม่ค้า เดี๋ยวไปดูก่อน ไหนแม่ค้าอยู่ไหน <laughs> แม่ค้ากลัวกล้อง เดี๋ยวซื้อน้ำหน่อย ซื้อน้ำฝากสายันหน่อย เอาอะไรดี โอ้ สปอนเซอร์ สิบสองขวด แล้วก็อะไรอีก มีอะไร เอากระทิงแดง เอาโค้ก เอาฝากสายันหนะครับ เอาซื้อน้ำแล้ว <laughs> ร้อนเนาะ
ร้อนมาก
ร้อนมากเลย อ่ะพี่น้องครับผมได้เครื่องดื่มมาแล้ว เดี๋ยว เราไปหาสายันหน่อย ไม่มีโอกาสได้ซื้อไปฝากครับ โอกาสนี้ก็ซื้อไปฝากน้องกันหน่อยครับ ไป ยอมรับวันนี้ร้อนมากครับ ร้อนจริงๆ ตอนนี้เรามาถึงบ้านสายันแล้วครับผม อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมอยู่ไหมสายันเรา อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้เราก็ มาถึงบ้านน้องสายันแล้ว สายันอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรา มาดู ร้อนจริงๆ ร้อนมาก ไป เดี๋ยวเราเอาของมาฝากน้องหน่อย โอ้ สายันโป้เว้ย อู้วันนี้ร้อนมากเลยสายัน
ร้อนมากเลย
เอออ่ะพี่ซื้อน้ำมาฝาก โอ้นานๆทีจะได้ แวะร้าน โอ้โห เอ้า สักลายอะไรข้างหลังดูดิ ฮะ ลายอะไร
ลา
โอ้ปลาใครสั่งให้นี่
เพื่อน
เพื่อน <laughs> ถึงไหนแล้ว
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยพี่ว่าจะทำไอ้ขายึดคอ
ไหน ขายืดคอ
เดี๋ยวประมาณวัน วันจันทร์น่าจะไปซื้อเหล็ก
อืม อ๋อจะประกอบตัวนี้ก่อนเหรอ
ครับแต้มไว้
อ๋อนี่ขึ้นแล้วดิ
ครับ
อืมขึ้นแล้วครับ เป็นตัวเป็นตัวยึดคออ๋อคอจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ตัว คอกวักฟางขึ้นขึ้นตู้นะครับ อืม นึกว่ามาอยู่ไปไหนมา
ขายแตงโม
โอ้ ทำไม <laughs> เลือกอาชีพหลายอย่างแท้ ขายแตงโม
ครับ
ไปขายตั้งแต่กี่โมง
เป็นตอนประมาณ เก้าโมง
เก้าโมงขายขายหมดยัง
ครับหมดแล้ว
โอ้แสดงว่าแตงโมขายดีนะช่วงนี้
ครับ
เอาใคร อยู่แถวๆนี้ก็อุดหนุนน้องด้วยครับผมปกติไปขายแถวไหน
ไม่ปกติก็
ตามตามออเดอร์เหรอ
<laughs> ไม่ผมเป็นคนไปรับมาให้พาไปขาย
อ๋ออืม นี่ครับ เอ้าเสร็จแล้วดิ
ครับเสร็จแล้วพี่แต่ว่ามันมันเหมือนมันซึมฝั่งนี้หรือเปล่า
ทางไฮดรอลิกเสร็จแล้วเอาเช็คไงถึงรู้ว่าน้ำใส่เหรอ
ครับเอาน้ำใส่ครับ
มันซึม
ครับมันซึม
อืม แล้วก็ไล่แต้มใหม่ใช่ไหม
ครับยังไม่ทันได้แต้มมาเลยพี่
อืม
เดี๋ยวเจียเจียครับเจียหน่อยก็แต้ม
ตัวนี้ตัวทางไฮดรอลิก ย่อย่อลง เอาเล็กๆกระทัดรัดนะครับ อืม อืมอันนี้ขึ้นแล้ว
ผมว่าจะทำ ไอตัวรางตัวนี้ก่อน
อ๋อราง
ครับทำแบบตรง
อ๋อเอาแบบตรงปกติปกติ
ครับแต่ชุดแต่ชุดนี้ไม่ได้เอาหรอกพี่
เออ ปกติมันจะเป็นลักษณะยังไงชุดนี้
มันมันมันก็ ไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้น
จะ อ๋อมันจะขึ้นกวักใช่ไหมขึ้น แต่แต่ไม่เหมือนกันกับตัวนั้นใช่ไหม
ไม่เหมือนครับ
ตัวนั้นเนี่ยมันจะ
ไปแล้วก็ขากลับก็พับเอา
อืม ตัวนั้นจะดีเนาะ อ๋อนี่สายันก็จะทำเหมือนตัวนั้นเหรอ
มันก็กึ่งกลางครับ
กึ่งกึ่งเนาะ
ครับกึ่งกลาง
อืม
ไปจะเอาแนวตั้ง
อืม
คนละอย่างครับ แล้วก็เป็นแบบพับเหมือนกัน
อ๋อ เออ
ก็จะได้ตัดตรงนี้ลงเตี้ยๆ
อ๋อ โห modify ตู้อัดอีกต่างหาก <laughs> บางคนไม่กล้าแตะเลยนะ ตู้อัดเนี่ย สายันจัดเลยครับ modify เลย แปลง
ตัวนี้ก็ ทำก็ชุดข้างหลังในใช้เลส
ชุดชุดชุดไหนนะ
ชุด ที่ต่อมาทางนี้นะครับ
อ๋อใช้เลสเลย
ครับ
อืม
เป็นเลสเลสเลสด้าน
อืม
ครับ
เลสด้านเลสด้าน
ครับตัวฝาครอบนี่เป็นเลสกระจก
ตัวตัวครอบชุดนี้นะ
ครับ
มันก็ต้องทำเป็นเป็นเอ่อ ขึ้นมาด้วยใช่ไหมคานไอชุด ตัวเนี้ย
ครับทำ
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่สำหรับ นั่งได้ด้วยแล้วก็วางฟางด้วยไหมหรือว่าจะวางแค่ข้างหลัง
วางวางตรงนี้แหละพี่
วางฟางด้วย
ครับ
อ๋อ โอ้โห
มันเป็นสองพักเลย
อ่า
เป็นแบบพับพับไปอย่างนี้เลยเวลาเรากางก็กางเอาอย่างนี้เลย
อืม
วางแต่บนนี้เลย
เหรอ
ครับ
คือมาทางนี้ด้วยเหรอ
ครับแต่แต่ไม่ได้ติดตรงนี้พี่มันจะเป็นข้างบน
อ่า
ครับ
อ๋อโหเป็นชั้นข้างบนอีก
ครับเป็นชั้นข้างบน
อืม
เวลาเราเราเราพับเราพับไปนี่เวลาเรากางก็กางเลย
อืม แต่พื้นที่นี้ก็ใช้ด้วย แล้วก็มานี่ด้วย
ครับใช้ด้วย ครับมานี่ด้วยประมาณนี้เลย ประมาณห้าสิบก้อนก็ได้
ดี พี่ว่าดีนะแบบนี้นะ
ครับ
คือมันไม่ใช่ว่าจะรับน้ำหนักไปแค่ข้างหลังอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
ข้างหลังคือมันมันเยอะแล้วมันหนัก มันก็จะกระดกฮะ
ครับนี่มันหนัก
แต่ถ้าเรากระจายฟางให้มันอยู่ฝั่งนี้
ครับฝั่งนี้ครับมันก็สมส่วนพอดีมันไม่ค่อยหนักมาก
มันก็จะ สมส่วนเลยสามารถบรรทุกได้เยอะอีก
ครับได้พอดีกันเลย เวลาเราอัดลงนาเราก็พับเก็บก็ดูสวยงาม
อืม อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่เวลาเราเน้นบรรทุกอะใช่ไหมมันได้ปริมาณเยอะ
ครับในทุกเราก็กางได้ครับ
จำนวนปริมาณเยอะ
ไม่ต้องถอดขึ้นถอดลงเลย
อืม ก็ดี ดีมากเลย ทำเป็นบานพับนะครับ ต่อจากระดับตัวชุดบนให้ได้ก่อนแล้วก็ทำเป็นบานพับมาเลยนะครับ นี่
ไม่เหมือนเขา
ไม่เหมือนเขา
ครับ
ไม่เหมือนใครครับผม
ไม่เหมือนใคร
อืม
ตอนนี้ผมเอาเป็นแบบดูก่อนว่า
อืม
มัน ชุดเกาะมันจะยาวไหม
อืม ระบบ มันก็เริ่มเริ่มเริ่มโอเคขึ้นแล้วครับผม เริ่มละ
ใกล้แล้ว
อืม
ฉะนั้นมันต้องตัดใหม่นะ
เหรอ
ครับขอบข้างในต้องว้าวใหม่
ขอบไหน
ครับเหลี่ยมข้างในต้องว้าวใหม่
อืม นู่นนะ
ครับเพราะมันต้องทำราง
<coughs>
รางวิ่งไป
อืม
ครับรางเก่ามันแค่นิดเดียว จากหลังสเตอร์นี่มาแค่นี้
อืม
ครับรางรางเก่ามันใช้ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมรางเก่า
ครับรางเก่าต้องทำรางใหม่เป็นรางตรง
อืม มาแบบรางรางตรงแล้วทีนี้
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง ตวัดขึ้น อ่ะเดี๋ยวติดตามผลงานนะครับ สายันโมดิฟาย เอ่อตู้อัดฟาง แบบใหม่นะครับผม แบบเดิม ก็ไม่คงแล้วครับผม เอาแบบใหม่เลย
แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมแต่นี้ก็ลองดูครับ
อืม เอา ก็ทดลองเนาะ
ครับลองทดลองเลย
ทดลองดู ดีอยู่
ดีไม่ดีก็ลอง
คือคือดีอยู่ให้ยังไง แต่ว่าให้มันเอาฟาง เข้าไปให้ตัวอัดได้ได้ใช่ไหม
ครับเพราะแต่อย่าให้ชนกับตัวอัด
อืม ใช่ ให้แต่มันยัดฟางเข้าไป เข้าตู้อัดได้มันก็โอเคแล้วแหละ แจ๋วครับพี่น้อง <laughs> โอ้
แต่ถ้าเกิดเอาแบบเก่าก็จับประกอบจับประกอบเลย
อืมอืมใช่ วิ่งลงนาได้แล้วก็แจ๋วเลยครับ ล้อแท็กนี่ยัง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 ไม่ ยังไม่เลี่ยมนะครับ ยังไม่เลี่ยมนะถ้าได้วิ่งลงนาหน่อยเนี่ยโอ้ เลี่ยมเลยครับ อืม
ทำเด็กเยอะเกิน <laughs> ตัดไอ้นี่เลยตัดตัดตัวเหล็กมันช้ากว่าจะคิดว่าจะเอาแบบไหน
ฮะ อืม อ๋อ
มันก็ช้า เราออกแบบด้วย
มันต้องมันต้องออกแบบไปด้วยเนาะเรามันมันไม่มีแบบเดิมไงแต่ถ้าเป็นคันที่สองนี่น่าจะง่ายแล้วถ้าแบบ
ครับ มานั่งคิดอยู่ตั้งนานเป็นชั่วโมง
<laughs> แบบเดิมเราคิดได้แล้วเนี่ย แบบต่อไปมันก็ง่ายแล้ว
ครับ
อืม ธรรมดา ใช่ไหมสายันไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คันต้นแบบนี่มันก็จะเป็นเป็นตัวอย่างให้เรา พอมันไปใช้งานแล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนมัน มันดีหรือไม่ดี เราก็จะได้แก้ไขในคันที่สอง เหมือนกับรถเกี่ยวแหละ
ครับ
แต่ละอู่ฮะแต่ละปีแต่ละปีไม่เหมือนกันนะ
ครับผม ไม่เหมือนกัน
เออ ไม่เหมือนกันรถเกี่ยว สูตร เปลี่ยน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ โอ้ เหมือนรถเกี่ยวสมัยแต่ก่อนเนาะ
ครับ
เป็นแค่ รองกระสอบเอง มาทุกวันนี้ดูสิ มีอุ้มมีอะไร โอ้ ก็ สมัยแต่ก่อนเนี่ย รถของสายันคันนี้แต่ก่อนก็รองกระสอบใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนเนาะ แต่ว่าตู้เนี่ยก็ สร้างขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ใช้ช่วงล่างเดิมแล้วก็ตู้นี่ขึ้นมาใหม่เลย เป็น เป็น
ช่วงล่างแต่ก่อนเป็นโม่ปูน
เหรอ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนด้วย
ครับเรียน ครับ
อ๋อ
เรียนก่อน เรียนก่อนจะทำใหม่
เปลี่ยนก่อน อืม เห็นไหม เปลี่ยนแปลงมาจนเป็นรถ
เครื่องหมดกี่เครื่องหมดสี่ห้าตัวนะ เรียนเครื่อง
<laughs> เปลี่ยนเครื่องหมดหลายตัวแล้ว
ครับ
<laughs> โดยมากที่เปลี่ยนเครื่องนี่เกิดจากอะไร
มัน มัน จม จมด้วยแล้วก็ท่อน้ำแตกด้วยน้ำแห้ง
อืม อืม อ๋อ อืม น้ำแห้งเปลี่ยนเครื่อง
แล้วก็เครื่องเล็กด้วย
อ๋อ แต่ก่อนเครื่องอะไรนะ
ตอนรถกระสอบแรกๆเลยเครื่อง หก บี จี
อีซูหกบีจี
ครับ
อู้ เล็กเนาะ
ครับ
อืม
หก บี จี แล้วก็ ฮิโน่ร้อยเก้าห้า
เครื่องที่สองเครื่องที่สองใช่ไหม
ร้อยเก้าห้าร้อยแปดห้า ครับ
ฮีโน่ เอ่อ เอช โอ เจ็ด ดี
ครับนั่น
อ่า ร้อยเก้าห้า
แล้วก็
แล้วที่สาม
ที่สามก็ หก เอช เค
หก เอช เค วัน
ครับ
อีซูอ่ะ
ครับสองร้อยสี่สิบ
อ๋อ
ครับ
มาเครื่องที่สี่อีก
ตัวสี่คือตัวนี้ ตัวนี้แหละ
<laughs> ที่สี่นี่ อะไรนะ เจ โอ แปด ซีเจ
ครับ
ทู
ครับ
อืม โอ้ แล้วมาเครื่องที่ห้านี่ ตัวนี้ใช่ไหม เครื่องอัดฟางครับ โอ้ สายันนี่มีประสบการณ์กับการอยู่กับรถเกี่ยวมาตั้งแต่เล็กนะครับผม อาศัยว่าได้ไป ซ่อมไปทำไปสร้าง
ไอ้เครื่องของ เอ เค มันซ่อมจนนะซ่อมจน
เหรอ
ครับซ่อมทุกปีเลย ซ่อมเองนะครับ
ไอ้หก <laughs> นี่แหละ พี่ว่า คนเราเนี่ยเป็นเป็นงานเนาะอยู่กับมือเราเนาะได้ซ่อมได้อะไร ได้เช็คได้จับได้ เคยได้แกะ มันก็เป็นประสบการณ์นะเป็นความรู้ เหมือนกับการเรียน เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับศึกษานอกโรงเรียน ทุกอย่างนี่แหละเป็นครูบาอาจารย์สอนเรานะครับผมอะไรแต่ละตัวถ้าเคยได้ถอดแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ อยู่ที่คนมี พรสวรรค์ด้วยครับผมมีแวว <coughs> ใครที่ ฝันนะครับก็ สานฝันตัวเองให้เป็นจริงนะครับผมเช่นเช่นกับ ช่อง YouTube ผมนั่นแหละเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝัน มันต้องมีฝันนะครับผม ฝันอยากจะมีอยากจะเป็นก็ ต้องมีใจรักก่อนนะครับนะ อ่ะตอนนี้ก็สายันก็เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือ ชุดปาก ชุดปากแล้วก็ชุดตู้ครับเดี๋ยวจะ ตู้นี่ถ้าไม่ได้แปลงอะไรก็คือจับใส่ได้เลยเนาะ
จับใส่ได้เลยครับ
แต่นี่น้องก็จะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วครับระบบที่น้องเปลี่ยนแปลงก็มีอะไรบ้างนะครับติดตาม ผลงานกันต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ได้แวะมาก็ ซื้อน้ำมาให้น้องหน่อยแหม นานๆที่จะได้มาก็ไม่ทุกวันหรอก <laughs> ได้แวะร้านก็เอา แวะมา เข้ามาหาดูถึงไหนแล้วครับรถอัดฟางสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันในช่อง YouTube นะครับช่องเพจ อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะขอบคุณน้องด้วยครับผมสวัสดีครับ